รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถุงยังชีพเพื่อการศึกษาสมเด็จพระเทพเองท่านก็ทรง
ครับเชิญเชิญ ครับ
ทำและเพื่อที่จะให้เด็กกะเหรี่ยงได้สามารถอ่านภาษาไทยออกอ่านอะไรออกสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อได้ว่าราชวงศ์ทั้งนั้นแหละเป็นคนที่จะส่งเสริมถ้าไม่มีราชวงศ์ ไม่มีพระเจ้าอยู่หัวไม่มีสมเด็จพระเทพในการส่งเสริมผมว่าการศึกษาไทยเราไม่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับท่านพี่เอกครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพชร ผู้เจริญภักดีนะครับ พชร วาไรตี้ และ ทีมงานคนค้นธรรมซึ่งถวายความจงรักภักดีวันนี้เรามา นอกสถานที่แล้วก็พาท่านสัญจรมาที่ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ ส่วนสถานที่ที่ผมนั่ง อยู่แห่งนี้เนี่ยผมจะต้องให้แขกรับเชิญซึ่งเป็น พิธีกรร่วมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับครับ
ครับ ขออนุญาตให้ท่านตอนนี้ต้องเรียกว่าท่านรักษาการที่การแนะนำตัวเองกับ ท่านผู้ชมครับ
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเราได้รู้จักกันในการแนะนำสวนราชพฤกษ์นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งผมก็ได้รับเกียรติจากพี่เอกนะครับ
ครับ
ให้เป็นวิทยากรร่วมรวมถึงพูดถึงความจงรักภักดี
ครับ
นะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังว่าเรารักโดยไม่มีเงื่อนไขคืออะไร
ครับ ครับครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสอันดีมาเจอพี่เอกณพื้นที่พิษณุโลก
ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้นัดหมายแต่พี่เอกก็มาเยี่ยมเยียนนะฮะก็เนื่องจากนะครับราชมงคล
ครับ
ล้านนานะครับมี6เขตพื้นที่ตอนนี้ผมได้รับ นะฮะ แต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัยให้รักษาราชการแทนอธิการบดี ก็ต้องมาดูแลพื้นที่หนึ่ง ในพื้นที่นั้นก็คือพื้นที่พิษณุโลกเนี่ยแหละครับที่พี่เอกนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นที่จัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพิษณุโลกซึ่งเน้นหนักทางเรื่องของการเกษตรเป็นหลักเลยครับพี่เอกครับ
ครับครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านอธิการครับ กับผมเนี่ย ตอนก่อนที่จะไปอุทยานแห่งชาติหรือว่าสวนพฤกษศาสตร์ที่ แม่ริมนะฮะก็คือว่าต้องเรียนท่านอธิการท่านผู้ชมว่าปีนี้เป็นปีที่สมเด็จพระพันปีหลวง
ครับ
ทรงเจริญพระชนษาครบ 89 พระชนษาครับแล้วก็ พอก้าวสู่ 2565 สมเด็จพระพันปีหลวงก็จะทรงเจริญพระชนษาครบ 90 พรรษา
ครับ
ครับก็เป็นเหตุให้ผมได้มีแรงบันดาลใจมาที่พิษณุโลกแห่งนี้โดยไม่นัดหมายเพราะว่า เมื่อตอนเช้าเนี่ยก่อนที่ผมจะมาที่นี่ก็ไปกราบพระนเรศวร
ครับ
พระพันปีหลวงท่านนอกจากทรงงานผ้าไทยหรือว่า 948 โครงการทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะ
ครับ
พระองค์ก็จะส่งเสริมให้ลูกหลานได้รู้จักรากเหง้า โดยจะถ่ายทอดผ่าน พระชิระของพระองค์ต่างๆแม้กระทั่งหนังพระศรีอริยโยไทยพระนเรศวรเนี่ยครับ ก็จึงเป็นที่มาที่ผมต้องมาพบอาจารย์โดยไม่ได้นัดหมายในวันนี้นะฮะ ซึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องราวมากมาย ทีนี้ก็อยากให้อาจารย์ได้เกริ่นนำในทุกๆเรื่องก่อนที่จะสู่ในขั้นตอนต่อๆไปที่เราจะพูดคุยกันครับ
ครับก็เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเราก็เคยได้ไป เยี่ยมชมนะครับที่ศูนย์สัมปะตองนะครับ
ครับ
ของพระพันปีหลวงนะครับตอนนั้นท่านก็ทำไว้ค่อนข้างดี
ครับ ครับ
ผมในฐานะของ มหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ก็จะปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับซึ่งเราก็ได้
ครับ
ทำโมเดลแล้วก็นี้เราก็ได้รับเงินจากโครงการ U2T นะครับเป็นของรัฐบาลในการที่จะทำศูนย์ตรงนั้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นจุดแรกจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับโครงการซึ่งราชมงคลล้านนาเนี่ยตั้งใจที่จะพัฒนาเราเรียกว่าโครงการ 89 หรือ 90 นะครับ
ครับ
พรรษาเทิดไท้พระพันปีหลวง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งครับพี่เอกครับที่ราชมงคลล้านนาจะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดัน
ครับ
การที่เรามีเกษตรนะครับถึงแม้ว่าเชียงใหม่ไม่มีพื้นที่เกษตรนะครับ
ครับ
แต่เรามีราชมงคลทั้งหมดอยู่3ที่ที่จัดการศึกษาด้านการเกษตรก็คือเขตที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าเขตพื้นที่พิษณุโลกนะครับ
ครับ ครับ
ผมมีเขตพื้นที่น่านที่ทำ ที่เป็นพื้นที่ของพระสมเด็จนะครับที่อยู่ตรงพื้นที่น่านนั่นก็เป็นราชมงคลน่านแล้วก็มีพื้นที่ลำปาง
ครับ ครับ อืม
ดังนั้น3เกษตรตรงนี้ก็เป็น3เกษตรซึ่งมีความเข้มแข็งที่ต่างกันออกไป ล้วนแล้วจะมาช่วยส่งเสริมมาช่วยผลักดันมาช่วยสนับสนุนการทำงานให้กับ โครงการหลวงโครงการพระราชดำริและก็การทำให้ ชาวบ้านเนี่ยรู้จัก คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรครับพี่เอกครับ
อ๋อก็มีหนึ่งพิษณุโลกแห่งนี้
พิษณุโลกแห่งนี้ที่เรานั่งอยู่นะครับ
เขตพื้นที่พิษณุโลก
ใช่ครับ
พื้นที่น่าน
พื้นที่น่านครับ
และลำปาง
ลำปางครับ
ซึ่งก็จะดูแลนักศึกษาน้องๆทั่วภาคเหนือและก็จากต่างจังหวัด
ครับผม
มาครับทีนี้ผมติดใจอยู่นิดเดียวเนี่ย มทรล้านนาสัญลักษณ์และชื่อเต็มมีที่มาที่ไปจะอธิบายให้มันร้อยดวงใจ ยังไง
อ๋อต้องเรียนพี่เอกอย่างนี้ครับคือ
ครับ
ผมต้องบอกกันเลยว่าผมเนี่ยภูมิใจกับชื่อ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานี่อย่างมากนะครับเพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
9 ทรงพระราชทานนามและ
ครับ
ตาสัญลักษณ์ที่เห็นนะครับพอดีผมไม่ได้ติดมาด้วยนะครับ
ครับครับ
ถ้าเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าตาสัญลักษณ์นั้นเนี่ยเป็นตาลัญชกรของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยนะครับ
ครับ
เป็นตาที่เราภาคภูมิใจที่สุดว่า
อืม
ท่านทรงพระราชทานนามให้กับราชมงคล
ครับ
นะครับท่านบอกว่ามหาลัยแห่งนี้ จะเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างชื่อเสียงและเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นอันมิ่งมงคลแห่งพระราชา นั่นหมายความว่าอะไรก็ตามนะพี่เอกนะครับผมพูดเสมอว่า
อืม
ทุก กิจกรรมหรือว่าทุกพันธกิจนะครับของเราจะทำเพื่อ ถวาย ราชวงศ์หรือพระราชาแล้วจะทำให้เห็นว่า
ครับ
เราจะพัฒนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ว่า ราชวงศ์มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองทางด้านการศึกษาครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับน้องๆที่รักทุกคนนะฮะ ผมฟังแล้วผมปิติ มหาลัยที่เป็นแห่งมิ่งมงคลซึ่งล้นเกล้าพ่อหลวงของเราเนี่ยได้พระราชทานนามให้นะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพาท่านผู้ชมมาผมว่าจะขนลุกนะครับมันเป็นความภาคภูมิใจว่า เรามานั่งอยู่ที่มหาลัยที่เป็นมิ่งมงคลเขตพื้นที่พิษณุโลกเมื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าอธิการต้องรับภาระหนักแล้ว
ครับ
จะต้อง บอกต่อเรื่องราวแห่งปานเป็นมหาลัยมิ่งมงคลนะครับมันมีหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่แต่แห่งเนี้ยบางท่านพูดเกี่ยวเนื่องโดยเกษตร มันก็จะสอดคล้องกับเกษตรทฤษฎีใหม่ จนกระทั่งเศรษฐกิจพอเพียงหรือ โคกหนองนาโมเดลครับเดี๋ยวฟังจากปากท่าน อธิการที่ก่อนที่จะพักรายการครับ
ครับ ก็เดี๋ยวคืออย่างนี้ครับผมเรียนท่านผู้ชมว่ามหาวิทยาลัยพื้นที่พิษณุโลกนะครับเราจัดการศึกษาด้านการเกษตรค่อนข้างที่จะหลากหลาย
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าการเกษตรที่เราทำเป็นต้นแบบนี้จะเป็นคุณประโยชน์ให้กับชาวบ้านแล้วก็ประเทศไทยเดี๋ยว
อ๋อ ครับ
เบรกหน้านะครับเราจะมาคุยกันว่ามีอะไรกันบ้างครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวมาฟังกันเบรกหน้านะครับว่าที่นี่จะมีเรื่องเกษตรเรื่องสัตว์เรื่องประมงหรือแม้กระทั่ง ไก่ไข่และไก่ชนเหลืองหางขาวครับท่านผู้ชมครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งนั้นเลยว่า
ครับ
จะทำยังไงให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยหรือว่าทางด้านการเกษตรเนี่ยทำอย่างประหยัดนะฮะทำอย่างมีคุณค่าใช้ ความคิดแล้วก็ตกผลึกทางด้านความคิดแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรหรือชาวบ้านได้นำความรู้ไปใช้อันนี้แค่หนึ่งตัวอย่างนะครับพี่เอกครับ
ครับครับ
อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพและบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ Shopee เพจข้าวของแม่ โทร 063-121-9970
ครับท่านผู้ชมครับท่านรักษาการที่การนะฮะมทรล้านนา
ครับ
จะเห็นได้ว่ามหาสงครามโควิดที่ผ่านมาทุกๆครั้งเนี่ย ท้ายที่สุดเราอยู่รอดได้เพราะ เศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือโคกหนองนาโมเดลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับวันนี้ เรามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากอธิการได้อธิบายถึง ภารกิจหน้าที่และว่ากิจกรรมที่ท่านจะทำเพื่อให้คนรุ่นหลังให้น้องๆและประชาชนได้เข้าใจเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับพี่เอกครับต้องขอบคุณมากนะครับที่พี่เอกชวนผมมาพูดเรื่องนี้
ครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่า เกษตรที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าเกษตรพื้นที่พิษณุโลกเนี่ย
ครับ
ยาวนานมากครับพี่เอกเกิดมาเมื่อปี
ครับ
2496 จนถึงณเวลานี้ก็ร่วมเกือบที่จะ70
อืม
ปีแล้วนะครับ
ครับ
เป็นเกษตรดั้งเดิมใครจะรู้จักในเกษตรที่นี่เรียกว่าเกษตรบ้านกลาง
อืม ครับ
นะครับ เป็นการจัดการเกษตรซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการศึกษายังไม่มีมหาวิทยาลัยม.นเรศวรนะครับมีที่เราที่เดียวที่ทำเรื่องของการเกษตร
ครับ ครับ
ดังนั้นเกษตรต่างๆหรือว่า นักเรียนนักศึกษาหรือว่าชาวบ้านที่ส่งลูกหลานก็จะมาเรียนที่นี่
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ถ่ายทอดเรื่องการทำการเกษตร
ครับ
นะครับโดยใช้หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงได้ใช้ศาสตร์พระราชาเพราะเราลึกอยู่เสมอนะครับพี่เอกครับว่า เราได้พระราชทานนามนะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดังนั้นอะไรที่ท่านทรงทิ้งไว้ให้กับเราทิ้งไว้กับลูกหลานทางพื้นที่เกษตรพิษณุโลกก็จะเอานำมาขยายผล ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น ตอนนั้นเรามีวิกฤตเรื่องข้าวนะครับข้าวเราปลูกนาดำมีปัญหาเราทำผลผลิตไม่ได้แถวพื้นที่นี้ก็หว่านนาไปแล้วผลผลิตเมล็ดต้องใช้เยอะนะครับเราก็
ครับ
เริ่มมาศึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้สามารถที่จะ ทำนาแบบอื่นได้ก็เกิดโมเดลของเรียกว่าการทำข้าวแบบนาโยน
อ๋อนายกครับ
นะฮะเราก็จะมีวิธีการสอนให้เกษตรกรสามารถทำ ข้าวแบบนาโยนได้โดยที่ไม่ต้องเป็นนาหวานนะครับ มาเพาะปลูกในกระชังเพาะปลูกในหลุมนะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็เอาไปโยน
อืม
เราสามารถที่จะเพิ่มผลผลิต สร้างเกษตรกรให้มีอาชีพนะครับ ในการที่จะรับจ้างโยนนาข้าวนะครับ
อ๋อครับครับ
หรือเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์เราก็ใช้น้อยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งนั้นเลยว่า
ครับ
จะทำยังไงให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยหรือว่าทางด้านการเกษตรเนี่ยทำอย่างประหยัดนะฮะทำอย่างมีคุณค่า
อืม
ใช้ความคิดแล้วก็ตกผลึกทางด้านความคิดแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรหรือชาวบ้านได้นำความรู้ไปใช้อันนี้แค่หนึ่งตัวอย่างนะครับพี่เอกครับ
อืม ครับครับอืม
ที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยทางด้านเกษตรเพื่อจะเน้นทำด้านของเกษตรปลอดภัย
ครับ ครับ
เกษตรของเราจะเน้นเรื่องของการทำยังไงใส่ปุ๋ยน้อยที่สุดลดปุ๋ยที่เป็นเคมีลงทำเป็นเกษตรชีวภาพเป็นเกษตรปลอดภัยจนถึงขนาดที่จะทำในเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมนะมีครั้งหนึ่งครับพี่เอกครับเราเคยได้รับงบประมาณจากรัฐบาลที่จะผลักดันให้ที่นี่เป็นเกษตรอุตสาหกรรมนะครับตอนนั้นก็จะมีเรื่อง
ครับ อืม ครับ ครับ
กล้วยนะฮะที่ มีปัญหานะครับก็พยายามที่จะผลักดันให้ เขตพื้นที่พิษณุโลกเนี่ยทำเรื่องของการส่งเสริมเรื่องกล้วยนะครับ
อืมอืม
ตอนหนึ่งนะครับอีกประมาณเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องการทำให้ผลิตมะม่วงนะครับผมก็คิดว่าทั้ง2โครงการนี้ในฐานะที่ผมกลับมาเป็น รักษาราชการแทนและรอโปรดเกล้าผมคิดว่า2โปรเจกต์นี้ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนหรือผลักดัน
ครับ ครับ
พอดีผมก็โชคดีครับท่านพี่เอกผมได้นายกสภาของผมเนี่ย
ครับ
เป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมผมคิดว่าท่านเข้าใจก็คือท่านกอบชัย
ครับ ครับ
สังสิทธิสวัสดิ์เนี่ย
ครับ
ท่านเข้าใจบริบทของอุตสาหกรรม
ครับ
และผมเชื่อได้ว่าการส่งเสริมให้เกษตรพื้นที่พิษณุโลกสามารถที่จะ ผลิต แล้วก็ป้อนตลาดในลักษณะของเกษตรปลอดภัยและเกษตรที่เป็นอุตสาหกรรมแต่เน้นอย่าลืมนะครับอุตสาหกรรม
ครับ
เราก็เน้นเรื่องของพอเพียงเลี้ยงทำยังไงให้ประหยัด
ครับ ครับ
ทำยังไงให้เกิดคุณค่าทำยังไงลดเรื่องของการใช้สารเคมีครับพี่เอก
ครับ ครับ โอ้โหครับผมฟัง อาจารย์สุริศแล้วว่า ผมหรือผู้ชมก็มาถูกทางนะครับ เกษตรผลิตพาณิชย์ขายการตลาดนำการผลิต แล้วก็จะแก้ปัญหาด้วยการรู้พื้นที่ปลูกไปปลูกกล้วยปลูกข้าวปลูกมะม่วงอย่างเงี้ยที่เรานั่งอยู่พิษโลกท่าน พิจิตรปลูกมะม่วงอะไรตรงเลย
ครับ
แม่สอดตากปลูกกล้วย ทีนี้พอท่านพูดเกษตร แปรรูปเกษตรอุตสาหกรรมผมถามจริงๆว่า ความเป็นไปได้ของมทรล้านนาเขตพื้นที่พิษโลก
ครับก็ต้องเรียนครับพี่เอกก็ว่าเนื่องจากว่าโครงการนี้เองเนี่ยเคยถูกผ่านจังหวัดนะครับให้เราเนี่ยพื้นที่ราชมงคลพิษณุโลกเนี่ยทำเรื่อง โรงงานเราเรียกว่าโรงผลิตมะม่วงอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่า มีปัญหา ในเรื่องของการโครงการหรือว่าเสนอโครงการไม่ทันตามปีงบประมาณ แต่ผมเชื่อได้ว่าปีนี้การที่ผมกลับเข้ามา แล้วผมก็มาถามพื้นที่และพื้นที่เห็นด้วยเนี่ยผมคิดว่าโครงการนี้ผมจะผลักดันให้เกิดขึ้นในพื้นที่พิษณุโลกในเรื่องของการ ทำในเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรม ควบคู่ไปกับเกษตรปลอดภัยนะครับและจะส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มทำผลผลิตให้ได้ตามมาตรฐาน สิ่งนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าเกษตรในฐานะที่เป็นเกษตรบ้านกลาง ที่มีความยาวนานนะฮะถึงเกือบ 70 ปีแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทางเกษตรบ้านกลางมีองค์ความรู้ มีความสามารถแล้วก็มีบุคลากรเพียงพอที่จะรับผิดชอบสิ่งนี้ได้ และสิ่งสำคัญครับพี่เอก ผมได้นายกสภา ซึ่งเป็น ปลัดอุตสาหกรรม ซึ่งท่านเข้าใจว่า
ครับ
ประเทศไทย จะผลักดันหรือขับเคลื่อนเกษตร ในลักษณะมิตินี้อย่างไรนะครับ
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าการที่เราได้คนที่มีความรู้ และเราได้ประกอบกับพื้นที่เราเหมาะที่สุดที่จะทำเป็นเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยผมเชื่อได้ว่า2อันนี้ลงตัว ดังนั้นผมในฐานะของผู้บริหารที่จะขับเคลื่อน ผมพร้อมที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับพี่เอกครับ แล้วก็จะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่จะไม่ลืมแนวคิดของพระราชาที่ท่านทรงสอนไว้ว่าจะทำยังไงให้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่เอกครับ
ครับ อืม ครับก็ฟังจากปากของท่านรักษาการอธิการ มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยแห่งมิ่งมงคลของล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมว่ากับท่านอธิการว่า จะทำยังไงให้มหาวิทยาลัยแห่งมิ่งมงคลเนี่ยเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือฮะ วันนี้
ผมขอทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหมฮะคืออย่างนี้ฮะเกษตรที่เราคุยกันไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมเป็นหลักเป็นพืชเป็นหลักแต่ราชมงคลที่พื้นที่พิษณุโลกมีมากกว่านั้นเนี่ยพี่เอกครับ
อันนิดนึงได้ครับ ครับ ครับ อืม
เราเนี่ยถ้ามาพิษณุโลกนะครับเราต้องมาดูไก่
ไก่อ
ไก่หนึ่งก็คือไก่ของพระนเรศวรที่เราบอกว่าไก่พระนเรศวรไก่พระนเรศวรเนี่ยก็คือไก่เหลืองหางขาว
ครับ ครับ
เราเป็นแหล่งที่อนุรักษ์นะครับ
ครับ
พันธุ์นี้แล้วก็เป็นตัวที่ส่งเสริมพันธุ์นี้เรามีการ ทำไข่นะครับที่เป็นลักษณะของไข่ชีวภาพนะฮะ
อืมครับ
คือไข่ที่เน้นไม่เน้นการให้สัตว์เนี่ยกินอาหารพวก เราให้เน้นอาหารที่เป็นธรรมชาตินะครับเราเรียกว่า เราผลิตไข่ที่เป็นเหมือนกับไข่สมุนไพรผมว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะถ่ายทอดและส่งเสริมองค์ความรู้ได้ดังนั้นเกษตรที่นี่พี่เอกไม่ใช่แค่เฉพาะพืชนะครับเรายังดูเรื่องสัตว์ยิ่งโดยเฉพาะที่เป็น
อืม
ไก่หรือว่าไข่ก็ตามเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะคุยกันต่อได้ถ้าสมมุติว่าพี่เอกสนใจหรือท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะฟังนะครับก็สามารถที่จะคุยกันต่อได้ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ก่อนจะพักเบรกในนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ก่อนนะครับมทรอันมิ่งมงคลจะสืบสานรักษาต่อยอดในเรื่องไก่และก็ที่สำคัญคือ เหลืองหางขาวและเรื่องอื่นที่มีมากมายหลายมิติในมทรล้านนาวิทยาเขตพิษณุโลกแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราสามารถที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก และเลี้ยงนะครับเป็นสวยงามก็ได้นะเลี้ยงขายก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องไก่พันธุ์นี้นะครับบางตัวนี่พี่เอกราคาแทบจะพูดไม่ได้เลยตัวหนึ่งประมาณ20 ล้านอย่างเงี้ย
ครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของคนพิษณุโลกนะครับที่มีสายพันธุ์ไก่ที่ว่าเหลืองหางขาวนี้
ครับ
อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพและบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ช้อปปี้ เพจข้าวของแม่ โทร 063-121-9970
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมได้ทิ้งท้ายไว้ที่ เหลืองหางขาวซึ่ง อธิการบอกว่า มทรล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลกนี้ได้ศึกษา มานานแล้วนั้นช่วยสืบสานรักษาต่อยอดเรื่องเหลืองหางขาวให้ท่านผู้ชมได้ฟังพร้อมกับพวกเราครับ
ครับคืออย่างนี้ครับคือพันธุ์ไก่พันธุ์นี้เนี่ยถ้าสืบมาแล้วนะครับก็คือเป็นพันธุ์ไก่ที่ พระนเรศวร ท่านทรง ไปตีแล้วก็ชนะนั่นคือ
อืม
พันธุ์ไก่เหลืองหางขาวตัวนี้แหละฮะ
ครับ
เราในฐานะของคนที่อยู่ใน มหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านนเรศวรเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านสร้างคุณจนประเทศไทยมีประเทศสยามได้ก็คือ ท่านนเรศวรนั่นเองนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราจะทำยังไงที่จะอนุรักษ์พันธุ์ของท่านที่ท่าน มีแล้วก็เป็นสืบมาหลายร้อยปีนะครับเราจะทำยังไงที่จะรักษาอนุรักษ์พันธุ์ราชมงคลล้านนาพื้นที่พิษณุโลกเนี่ยก็อนุรักษ์พันธุ์นี้มา10 กว่าปีแล้วพี่เอกครับ
ครับ
ดังนั้น เราสามารถที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูก และเลี้ยงนะครับเป็นสวยงามก็ได้นะเลี้ยงขายก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องไก่พันธุ์นี้นะครับบางตัวนี่พี่เอกราคาแทบจะพูดไม่ได้เลยตัวหนึ่งประมาณ20 ล้านอย่างเงี้ย
อืมครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของคนพิษณุโลกนะครับที่มีสายพันธุ์ไก่ที่ว่าเหลืองหางขาวนี้
ครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ราชวงศ์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรได้ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานชาวพิษณุโลก
ครับ
ผมเชื่อได้ว่าตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราในฐานะของราชมงคลเราควรจะอนุรักษ์ไม่ใช่แค่เฉพาะ
ครับ
ราชวงศ์ในปัจจุบันอดีตเราก็อนุรักษ์
ครับ
มาจนถึงปัจจุบันเราก็อนุรักษ์ครับพี่เอกครับ
โอ้ครับครับครับอันนี้ท่านผู้ชมครับ มันเป็นความ ภาคภูมิใจแล้วว่า ผมไม่สิ้นหวังแล้วเพราะฉะนั้นเพิ่งฟังจากท่านมา เหลืองหางขาวคือเป็นไก่ชนที่พระองค์สมเด็จพระนเรศวรทรงเอา ตีชนะใช่ไหมฮะ
ครับ
มาได้จากพม่าเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มหาลัยราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลกได้ดำเนินการเรื่องนี้แล้วก็จะดำเนินการต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีเรื่องอื่นที่อาจารย์อยากจะบอกเล่าท่านผู้ชมถึงภารกิจหน้าที่ของมหาลัยอันเป็นมิ่งมงคล ของพระราชา
ครับคืออย่างนี้ฮะอย่างผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับเนื่องจากราชมงคลล้านนาเนี่ยเราเกิด ก่อกำเนิดมาจากการรวมกันของราชมงคลด้วยกันตอนที่เป็นสถาบันนะฮะ
ครับ
ก็6เขตพื้นที่ก็คือมีตั้งแต่เชียงใหม่
อ๋อ ครับ
นะครับผมเพิ่งเยี่ยมพื้นที่เชียงราย
ครับ
และไปพื้นที่น่านซึ่งเป็นสายเกษตรนะครับตอนนี้เรามาพิษณุโลก
ครับ ครับ
และวันพรุ่งนี้มะรืนผมก็จะไปตาก และอีกวันหนึ่งก็จะไปลำปาง
ครับ
จะเห็นได้ว่าพื้นที่เรามี6เขตพื้นที่ถ้าพี่เอกสนใจหรือท่านผู้ชมอยากจะ ได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากการที่ว่าราชมงคล ล้านนานะครับทำอะไรบ้างกับ
ครับ
ก็สามารถที่จะ มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็มาติดตามกันได้ครับว่าทำอะไรกันบ้างมีเรื่องหนึ่งครับพี่เอก เราทำให้กับโครงการพระราชดำริ เด็กดอยที่อ่านออก อ่านไม่ออกไม่ให้มาอ่านออกนะอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็มีโครงการที่สมเด็จพระเทพ
ครับ
ทรงทำถุงยังชีพเพื่อการศึกษา
อืม ครับ
เราก็ไปส่งเสริมไปการแจกนะครับร่วมกับมหาลัยหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นม.
ขออนุญาตอีกนิดนึงครับถุงยังชีพเพื่อการศึกษา
เกษตร ใช่ครับถุงยังชีพเพื่อการศึกษาสมเด็จพระเทพเองท่านก็ทรง
ครับเชิญเชิญ ครับ
ทำและเพื่อที่จะให้เด็กกะเหรี่ยงได้สามารถอ่านภาษาไทยออกอ่านอะไรออกสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อได้ว่าราชวงศ์ทั้งนั้นแหละเป็นคนที่จะส่งเสริมถ้าไม่มีราชวงศ์
อืม
ไม่มีพระเจ้าอยู่หัวไม่มีสมเด็จพระเทพในการส่งเสริมผมว่าการศึกษาไทยเราไม่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับท่านพี่เอกครับ
ครับแล้วฟังดูท่านอธิการยังมีโครงการดี
โครงการ NAS นะครับก็คือโครงการ New Academic Staff โครงการนี้เป็นโครงการที่จะทำให้นักศึกษาครูบาอาจารย์เนี่ย เข้าใจและเข้าถึงในศาสตร์ของพระราชา
ๆครับ
โดยเราจะจัดเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วให้เด็กเหล่านั้นนักศึกษาเหล่านั้นครูเหล่านั้นเนี่ยมาทำกิจการร่วมกันโดยเอาโจทย์นะครับของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ปรัชญาของศาสตร์พระราชามาเป็นตัวตั้งเพื่อจะ
ครับ
คิดโครงการหรือว่าคิดงานเพื่อตอบโจทย์ให้กับชุมชนหรือพื้นที่ได้ครับ รวมถึงผมอยากจะให้พี่เอกได้ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าพี่เอกสามารถที่จะจัดทริป หรือจัดรูทในการเที่ยวนะครับอาจสามารถเที่ยวชมของ
อ๋อ
ราชมงคลนะครับใน6เขตพื้นที่ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะพาให้ทุกท่านได้เห็นว่าราชมงคลล้านนามีอะไรเนี่ยมีทั้งเกษตรเรามีการศึกษาทั้ง4กรรมนะครับมีคหกรรมมีเกษตรกรรมมีอุตสาหกรรมและมีพาณิชยกรรมนะครับก็จะได้เห็นว่าราชมงคลล้านนาทำอะไรกับการศึกษาบ้างครับ
ครับผมต้องเรียนท่านรักษาการที่การและท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ผมและทีมงานจะต้องหาโอกาสเลยครับไม่ใช่ว่ามีโอกาสนะผมต้องหาโอกาสไปตามนะฮะ ไปตามตรรกะความคิด
ครับ
มหาวิทยาลัยแห่งเมืองมงคลไม่ว่าจะเป็นน่าน
ครับ
ตากลำปางให้ครบ6พื้นที่ครับท่านผู้ชมนะฮะเพื่อจะได้มา สืบสานรักษาต่อยอดและบอกต่อคนรุ่นหลัง พระอาจารย์เคยบอกผมว่าน้องๆเขายังไม่รู้
ครับ
ก็อยากให้อธิการช่วยบอกน้องๆผ่านรายการผมครับ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่เอกเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ ฝาก ความคิดในเชิงของการศึกษา ผมเชื่อได้ว่าน้องๆเยาวชนนะครับ เด็กๆนะครับอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้เห็นว่าคุณประโยชน์ที่ท่านนะครับราชวงศ์ทำไว้ให้การศึกษาเป็นอย่างไรบ้างผมเชื่อได้ว่าเราต้องช่วยกันครับผู้ใหญ่ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่าราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับมีคุณค่าทางการศึกษาไทยแล้วสรรสร้างการศึกษาไทย ให้คนไทยทุกคนได้มีการศึกษาที่ดีไม่ว่าจะเป็นคนไทยในเมือง
ครับ
คนไทยในชนบทหรือคนไทยที่ไม่ใช่คนไทยหรือถือสัญชาติอื่นนะครับแต่อยู่ในประเทศไทย ผมคิดว่าเราคงต้องมาช่วยกันและพัฒนาไปด้วยกันนะครับด้วยความจงรักภักดีครับพี่เอกครับ
ครับท่านผู้ชมครับ กับผมพชร พูลเจริญภักดีซึ่งหลังจากได้คุยกับท่านอธิการเนี่ยได้ฟังตรรกะทางความคิดแล้ว ผมเรียนท่านอธิการว่าผมจะเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวผมแล้วก็เริ่มต้นที่ตัวอธิการเนี่ยครับเราจะต้อง สืบสานรักษาต่อยอดเพราะฉะนั้น ภารกิจและพันธกิจที่จะเริ่มต้นในปี 2565 ที่จะถึงไม่กี่วันคือ 1 แรลลี่แห่งความจงรักภักดี 2 พาน้องดูหนังพาลูกหลานดูหนังนะครับ 3 กิจกรรมต่างๆที่จะบอกเรื่องเล่า ศาสตร์พระราชา บอกเรื่องเล่า พระมหากรุณาธิคุณของพระกษัตริย์ต่อด้านต่างๆนะฮะ ต่อเยาวชนไทย ต่อปวงชนชาวไทยครับ วันนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ที่วิทยาเขตแห่งหนึ่งเท่านั้นเรียกว่า เขตพื้นที่พิษณุโลก
ครับ
เรายังมีอีก5 เขตพื้นที่นะครับ
ครับ
ทุกสัปดาห์ผมจะพาท่านผู้ชม โดยเป็นลมใต้ปีกท่านอธิการมหาลัยมิ่งมงคล ไปที่เขตพื้นที่ต่างๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ ท้ายที่สุดของรายการนี้กับผมพชร พูลเจริญภักดี และ แขกผู้มีเกียรติร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับซึ่งเป็น แสงแรกแห่งศรัทธาของผมคือผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุรวิทย์ทองปอน ขอขอบคุณท่านผู้ชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆเนชั่นทีวีทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับปัญหาทุกๆอย่างไปด้วยกัน สุขภาพแข็งแรงจิตใจแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะสู้ปีต่อๆไปให้มีความสุขค่ะ ในปี